ตัวเลขจะให้มาแบบนี้ค่ะ เก้า สิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ข้อนี้ถามว่าตัวเลขตัวถัดไปคืออะไร อ่ะ เก้า สิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ถามว่าแบบนี้มันเรียกว่าสม่ำเสมอไหมคะอาจารย์หรือว่าก้าวกระโดดอ่ะสังเกตตัวเลขค่ะเก้าอ่ะจากเก้าหลักหน่วยไหมไปสิบสามเนี่ยเป็นหลักสิบ จากสิบสามไปสิบเจ็ดก็ยังเป็นหลักสิบแต่หลักหน่วยเพิ่มขึ้นจากสิบเจ็ดไปยี่สิบเอ็ดอ่ะเป็นหลักสิบเหมือนกันแต่เป็นยี่สิบแบบนี้เรียกว่าแบบเพิ่มขึ้นแบบสม่ำเสมอค่อยๆนะคะค่อยๆเพิ่มขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะไปที่การบวกอ่าคำว่าการบวกคืออะไร เก้าไปสิบสามถามว่าบวกขึ้นไปเท่าไหร่ล่ะเพราะมันเพิ่มถูกไหมก็บวกไปสี่นะคะ อ่าสิบสามไปสิบเจ็ดบวกสี่ สิบเจ็ดไปยี่สิบเอ็ดบวกสี่เช่นกันเพราะฉะนั้นทุกคนคิดว่าทุกคนเดาได้ว่ามันบวกสี่มาตลอดเพราะฉะนั้นต่อไปก็ต้องเป็นบวกสี่นั่นเองนะคะ ยี่สิบเอ็ดค่ะนำมาบวกกับสี่ได้เท่ากับยี่สิบห้านั่นเองข้อนี้ตอบยี่สิบห้า